สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Nissan Navara ตัวต่ำนะครับ ปีประมาณ สองพันเจ็ด เป็น Navara ตัวต่ำ เอส อี นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งคิ้วล้อฟรีไซส์นะครับ ขนาด สาม นิ้ว งานฟรีไซส์เป็นแบบนี้นะฮะ แปะกาวยึดน็อตนะครับ ก็สวยดีครับ ยื่นออกมาประมาณนิ้วครึ่งเลยนะฮะ เก็บงานเรียบร้อยตรงนี้สามารถที่ไปซื้อหมุดใส่ได้นะ ตามรูที่กดไว้ ยื่นประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้ ก็เก็บล้อมิดเลย ลองดูนะฮะ สวยงามแบบนี้ พี่น้องท่านใดนะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ คิ้วล้อฟรีไซส์แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ สำหรับลูกค้าที่มีสินค้ามาเราก็รับติดตั้งนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ